เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่าวพิมจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนไปเบิ่งห้องครัวคนลาว มีสินค้าไทยเยอะขนาดไหนของคนลาวที่ว่าเข้าผูกพันกับสินค้าไทยบ่าวพิมท้าให้ไปดูเลยพี่น้องท้าให้ไปเบิ่งเลยว่าห้องครัวของคนลาวนี้มีเหมือนกับที่บ่าวพิมได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหรือบ่สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมาอยู่กับซองของเซียนลาวบ่าวพิมเด้อพี่น้องจากภาคเหนือของลาวพี่น้อง ซึ่งว่าก่อนจะไปเบิ่งคลิปหรือว่าก่อนจะไปดูคลิปของบ่าวพิมก็ฝากทุกคนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวพิมเด้อพี่น้อง และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวพิมนั่นเองพี่น้อง ซึ่งว่าก่อนอื่นหมดบ่าวพิมก็ต้องขอขอบใจอีกตึ้มครั้งหนึงพี่น้อง ที่ว่าหลายๆคน FC หลายๆคนทางฝั่งไทยที่ว่ารักและก็เอ็นดูบ่าวพิมนะพร้อมกับให้กำลังใจหลายๆเรื่องในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวพิมก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ารักในการทำ YouTube แล้วก็อยากได้ FC พี่น้องทางฝั่งไทยมาติดตามเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นบ่าวพิมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ติดตามบ่าวพิมนะก็ให้กำลังใจบ่าวพิมหลายๆอย่าง เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่าวพิมจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนไปเบิ่งห้องครัวของบ่าวพิมนะห้องครัวของคนลาวห้องครัวของบ่าวพิมว่าปัจจุบันหรือว่าหลายๆปีที่ผ่านมาหลายเส้นคนหลายรุ่นนี่แหละตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของบ่าวพิมหรือว่าคนลาวนี้อยู่ในห้องครัวของคนลาว สินค้าหลักๆที่ว่าเราใช้หรือว่าเครื่องปรุงอาหารนั่นแหละนะทุกคนมันจะมีของประเทศใดแด่หรือว่าของเครื่องนำเข้าสินค้านำเข้าจากประเทศใดแด่ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวพิมจะพาทุกคนไปเบิ่งไปบุกห้องครัวของบ่าวพิมเองนะทุกคนว่าห้องครัวของบ่าวพิมได้ใช้เครื่องปรุงของเมืองไทยมีหยังแด่แล้วก็สินค้าไทยที่ว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมคล้ายๆกับเป็นการรีวิวพี่น้องเป็นการรีวิวว่าห้องครัวคนลาวมีสินค้าไทยเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอเข้าไปห้องครัวกันพี่น้องนี่เด้อพี่น้องนี่ก็สภาพแบบเราบ่ได้จัดหยังเลยนะจะอยู่แบบปกติเลยพี่น้องซึ่งว่าเดี๋ยวบ่าวพิมจะขอรีวิวไปก่อนเลยก็คือว่าเครื่องปรุงพี่น้องเครื่องปรุงทุกอย่างก็จะใช้เป็นของไทยหมดเลยนะทุกคนเริ่มแรกกันนี้เลยนี่ครับพี่น้องนี่เด้อพี่น้องนี่ก็คือน้ำมันองุ่นนะน้ำมันองุ่นที่ว่านำเข้าจากเมืองไทยซึ่งว่าเป็นน้ำมันองุ่นที่ FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทานผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้บ่าวพิมพ์พี่น้องนะเพราะว่าปกติเราก็ใช้ของไทยอยู่แล้วพี่น้องเป็นน้ำมันว่าจะเป็นหลายๆยี่ห้อแหละที่ว่าเป็นสินค้านำเข้าจากไทยต่อมาก็เป็นน้ำปลาพี่น้องนี่ น้ำปลาปลาหมึกแท้ อันนี้ก็เป็นนำเข้าจากเมืองไทยทั้งนั้น ซึ่งว่าเดี๋ยวบ่าวพิมจะมาบอกว่าเป็นหยังคนลาวจึงแบบมักใช้สินค้าไทยนะ สินค้าไทยทุกอย่าง นี่พี่น้อง อันนี้ก็เกลือ เกลือก็แม่นเป็นเกลือที่นำเข้าจากไทยทั้งนั้นนะ แต่ว่าพวกเราแกะมาใส่ในอันกระปุกแล้ว ตัวนี้ก็ผงชูรสพี่น้อง กระปุกอาจจะเปื้อนเลย แต่ว่าเปื้อนข้างนอก <laughs> นี่ก็เป็นอายิโนโมโตะนะ เอามาจากเมืองไทยหมด นี่แม้กระทั่งน้ำส้มสายชูพี่น้อง นี่ น้ำส้มสายชูกัน 5% นะ เอาใส่ทดแทนเวลาบ่มีมะนาว พอช่วยรสชาติให้จัดจ้านขึ้น นี่แม็กกี้ แม็กกี้นี่ก็หลายคนอาจจะคุ้นกันละ ซึ่งว่าเครื่องปรุงหลักๆที่ว่าคนลาวใช้พี่น้องก็จะเป็นเครื่องปรุงที่ว่านำเข้าจากเมืองไทยทั้งนั้นนะ นอกจากนั้นก็จะมีแบบ นี่พี่น้องคือน้ำยาล้างจานเนาะ ไลปอนเอฟ ไลปอนเอฟนี่ก็ถือว่าใช้มาแบบอู้ย บ่าวพิมก็ใช้มาตั้งแต่เกิดแล้วแหละนะ <laughs> ตั้งแต่เกิด <laughs> ผมว่าก็คือแบบใช้มาเกิดมาแล้วก็เห็นแล้วนะ ที่ว่าเห็นอันพ่อแม่ใช้มาแล้วกับเครื่องปรุงทุกอย่าง นี่ลืมตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ก็ซีอิ๊วดำ นี่ ซีอิ๊วดำ สลากส้มนะ บ่ฮู้ว่าอยู่เมืองไทยยังใช้แบบนี้หรือบ่ครับพี่น้องครับซีอิ๊วดำบ่ฮู้ว่าอยู่เมืองไทยบ้านของ FC ทุกคนนะ ยังใช้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้หรือบ่พี่น้อง ถ้าเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวพิมได้เด้อกับเครื่องปรุงหรือว่าทุกอย่างที่อยู่ในบ้านของ FC นะในห้องครัวก็สามารถพูดคุยกันได้ลืมเลย ตัวนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บพี่น้อง น้ำตาลปี๊บก็เป็นเอามาจากเมืองไทยที่ว่ามี FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้นะเราก็มาใส่ในกระปุกของขนม <laughs> เพราะว่าเก็บใส่ถุงยางแล้วมันจะมีมดมาตอมพี่น้อง นี่พี่น้องแล้วก็ต่อมากันเป็นยาสีฟัน ยาถูแข้วนะแต่นี่มันหมดแล้วบ่พิมพ์ตัด <laughs> ใส่ให้มันคุ้มพี่น้อง เป็นคอนเกตนะ เป็นคอนเกตเด้อพี่น้อง ทุกอย่างก็คือแบบเป็นสินค้าของเมืองไทยทั้งนั้นพี่น้องนะ ตั้งแต่ไม้สีฟันแหละนะแปรงสีฟันนะก็เป็นคอนเกต แต่ว่าเป็นลายยี่ห้อพี่น้องเป็นลายราคามีลายราคาสำหรับยาถูแข้วยาสีฟันอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์พี่น้อง ต่อมากันนี้เลยกะปิพี่น้องกะปิที่ว่าเราใส่ไปแล้วนะ ทุกอย่างก็มาจากเมืองไทยทั้งนั้นนี่เลยกะปิ หอมกะปิอร่อยที่ต้องลอง กุ้งเคย กะปิกุ้งเคยตัวนี้ก็เป็นกะปิจากเมืองไทยพี่น้อง ที่ว่าทานผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ ปกติเราจะใส่กะปิแบบนี้พี่น้อง กะปิที่ว่าเป็นกระปุกเล็กๆแบบนี้นะ น้อยๆแบบนี้แหละ ที่ว่าคนลาวชอบใช้กันอยู่ตามครัวเรือนพี่น้อง แต่ว่าเป็นกะปิที่ว่ากล่องใหญ่แบบนี้ บ้านของบ่าวพิมก็หาก็เคยใช้กินพี่น้อง ก็คือว่าแซ่บ แซ่บแฮงเลยแหละ แซ่บจากกะปิขวดน้อยๆแบบนี้ ป่องน้อยๆแบบนี้พี่น้อง ตัวนี้ถือว่าจะแซ่บกว่านะ มันเป็นกะปิที่หวาน แล้วก็กลมกล่อมทุกอย่างเลย และอีกอย่างนี้ก็เลย พี่น้อง ซอสพริก ซอสพริกก็ใส่ของเมืองไทยนะ ซอสพริกตาแม่พลอย นี่ครับ กำลังสิหมดแล้วแหละ <laughs> ได้ก็สิหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ทุกคน ห้องครัวที่ว่าใส่สินค้าของไทยทั้งนั้น เดี๋ยวต่อไปก็เครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้อง เครื่องใช้ไฟฟ้านี่คือตัวอย่างจักรซักผ้าน่ะ จักรซักผ้านี่เลย เบอร์ 5 เบอร์ 5 นี้ทุกคนก็ประหยัด เอ้ย ทุกคนก็จะจำกันได้ดีอยู่แล้ว จื่อกันได้ดีอยู่แล้วพี่น้อง นี่ก็คือเครื่องซักผ้าเบอร์ 5 นะ เป็นเครื่องซักผ้าที่แบบคุณภาพดีมากๆพี่น้องนะ เป็นเครื่องที่แบบบ่าวพิมก็หาก็มีเงินซื้อแหละพี่น้อง หาก็ได้ใช้นะ นี่ ซึ่งว่าทุกอย่างที่เฮาได้ใช้ก็นำเข้าจากเมืองไทยหมดนี่ แม้กระทั่งนี่พี่น้อง เฮารีวิวแบบละเอียดเลย น้ำยาซักฟอก ผงซักฟอกก็แม่นแบบใส่สินค้าไทยเด้อพี่น้องนะ ทุกอย่างเลย ทุกยี่ห้อ แล้วก็นี่ <laughs> จับมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนำกันเลย แฟบพี่น้อง แฟบนี่เราก็ใส่ของนำเข้าจากเมืองไทย นี่ก็ซื้ออยู่นำร้านค้าขายย่อยอยู่บ้านของบ่าวพิมนี่แหละพี่น้อง เป็นยี่ห้อ EC หอมแฮงพี่น้อง หอม ถือว่ารุ่นนี้ถือว่าหอมใช้ดีนะ ก็นี่แหละ ซึ่งว่าตู้เย็นก็ที่ไว้ใช้อยู่ในบ้านก็เป็นตู้เย็นที่ว่าซื้อ เป็นยี่ห้อของไทยนะ ทุกอย่างเลยแหละ แล้วหลายคนอาจจะถามว่า แล้วเป็นหยังสินค้าของลาว สินค้าลาวหรือว่าผลิตภัณฑ์ของคนลาวมันบ่มี หรือว่าแนวใดซี้นะ FC หลายคนก็อาจจะอยากถาม เดี๋ยวบ่าวพิมจะบอกเลยว่า ที่จริงมันก็พอมีนะทุกคน ที่จริงมันก็พอมีสินค้าลาวที่ว่าเป็นเครื่องปรุงนะ แป้งนัวก็มี แป้งนัวหรือผงชูรส แล้วก็เกลือนะ หลักๆก็จะมีสองอย่างที่ว่าเป็นสินค้าลาว เฉพาะเครื่องปรุง แต่ว่าถามว่ามีซีอิ๊วน้ำปลาบ่ บ่มีนะทุกคน ของยี่ห้อลาวบ่มี ส่วนมากก็จะเป็นแบบเกลือแป้งนัวแค่นั้น แต่ว่าคนลาวบ่ค่อยนิยมกิน บ่าวพิมก็บ่เข้าใจนะ น่าจะเป็นความชินเคย แล้วก็ความชอบความมักของคนลาวที่ว่าเขาผูกพันกับสินค้าไทย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไทยทุกอย่างที่ว่าได้นำเข้า แล้วก็เฮ็ดให้หลายๆคนนั้นใช้มันดนนานตั้งแต่รุ่นเส้นพ่อเส้นแม่พี่น้อง แล้วก็ลูกหลานเกิดมาก็จะเห็นเครื่องปรุงแบบนี้เลยนะ โดยเฉพาะน้ำซีอิ๊วแม็กกี้ เด็กน้อยคนลาวจะชอบมากพี่น้อง จิ้มกับข้าวเหนียวนะ หรือว่าอร่อย หรือว่าแซ่บเลยแหละ เด็กๆจะมัก แล้วก็เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า บ่าวพิมก็ต้องขอบอกเลยว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมยังเฮ็ดเองบ่ได้นะ คือแบบจักรซักผ้า ตู้ซักผ้า บ้านบ่าวพิมเอิ้นจักรซักผ้านะ เมืองไทยอาจจะเป็นเครื่องซักผ้า <laughs> แล้วก็ตู้เย็น เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นที่แบบประมาณนี้ก็ถือว่าบ่มีแหละนะ ส่วนหลายก็จะเป็นการใช้สินค้าจากเมืองไทยทั้งนั้น อีกอย่างก็เรื่องของคุณภาพพี่น้อง เรื่องของคุณภาพของสินค้า ของตัวสินค้าแหละ ที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวเราใช้หลาย ถึงว่าราคาจะแพงนะ ถามว่าตู้เย็นจีน จักเครื่องซักผ้า จักรซักผ้าจีน มีบ่ มีนะทุกคน มันมีอยู่บ้านของบ่าวพิมมีขาย แต่ว่าคนลาวจะนิยมใช้ของไทย ของไทยจะเป็นสินค้าที่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่ามีคุณภาพมาตรฐาน ถึงว่าช่วงนี้ราคาอาจจะสูง แต่ว่าทุกคนก็ต้องหาเงินยอมจ่ายเลยนะ ถ้าว่าเป็นสิ่งที่ว่าจำเป็นพี่น้อง จะต้องได้แบบดิ้นรนมาซื้อเพื่อจะให้มันคุ้มเลย ให้มันกุ้มนะ บ่ต้องแบบว่าซื้อของจีนของหยังมาใช้ แล้วราคาถูก แต่ว่าคุณภาพบ่ค่อยโอเค ก็หลายคนก็บ่อยากใช้ ก็เลยว่าหันมาใช้แบบของไทย สินค้าไทยทุกอย่างพี่น้อง ก็นี่แหละ เป็นสิ่งที่ว่าหลายๆคนอาจจะอยากรู้ แล้วก็คาใจกันกับมื้อนี้บ่าวพิมก็ได้พามารีวิวเลย ห้องครัวอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมนี่แหละ ว่าห้องครัวบ้านคนลาวก็ทุกบ้านทุกครัวเรือนเลย ถ้าว่า FC คนไหนได้มาเที่ยวเมืองลาวนะ ถ้าเป็นบ้านของคนลาวแท้ๆนะ บ่าวพิมท้าให้ไปดูเลยพี่น้อง ท้าให้ไปเบิ่งเลยว่าห้องครัวของคนลาวนี้มีเหมือนกับที่บ่าวพิมได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหรือบ่นะ ถ้าเป็นแนวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อพี่น้อง บ่าวพิมมั่นใจโลดว่ามีทุกบ้าน แล้วก็เครื่องปรุงทุกยี่ห้อ อันนี้อยู่บ้านของบ่าวพิมก็ใช้ประมาณนี้ แต่ว่าอาจอยู่บ้านของคนอื่นผู้ที่ว่าค่อนข้างจะมีฐานะก็อาจจะมีเยอะมีหลายกว่านี้นะ แต่ว่าบ้านของบ่าวพิมก็ใช้ประมาณนี้พี่น้อง ก็ถือว่าครบแล้วนะ กับเครื่องปรุงที่ว่าเป็นสินค้านำเข้าจากเมืองไทย เห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง ซึ่งว่าถ้าว่าคลิปต่อไป รอถ้าติดตามเด้อพี่น้อง ว่าคลิปต่อไปบ่าวพิมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหยังอยู่ที่บ้านของบ่าวพิม ถ้าว่ามักฮักคลิปของบ่าวพิมก็อย่าลืมเด้อ กดติดตาม แต่ที่สำคัญพี่น้อง สำคัญที่สุดก็คือ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่ว่าเข้ามาดูคลิปก็กดติดตามแล้ว อยากให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง เพื่อว่าเวลาบ่าวพิมลงคลิปแล้วมันจะแจ้งเตือนทุกคนนะ ถ้าว่าทุกคนเพียงแค่กดติดตาม เวลาบ่าวพิมลงคลิป FC หลายคนก็อาจจะบ่ฮู้ว่าบ่าวพิมลงคลิปแล้วหรือบ่นะ ซึ่งว่าเพราะฉะนั้นการกดกระดิ่งแจ้งเตือนถือว่าสำคัญเลยพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้ก็เป็นจั่งใดกันแด่ หลังจากที่ว่าจบคลิปกับการรีวิวห้องครัวของบ่าวพิม ก็บ่าวพิมถ่ายเห็นหมดทุกอย่างนะ ที่ว่าสิ่งที่มีอยู่ในห้องครัวของบ่าวพิมพี่น้อง โดยเฉพาะก็คือเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องสินค้าไทยนำเข้ามาขายอยู่ในลาว แล้วก็บ้าน มีเกือบทุกบ้านที่คนลาวเฮาใช้นะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ก่อนจะจากกันพี่น้อง บ่าวพิมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำๆรวยๆกันเด้อ บ่าวพิมขอบใจหลายๆที่ว่ามาให้กำลังใจบ่าวพิมนะ กับการทำคลิป แล้วก็ขอบคุณการกดติดตามของท่าน กดไลค์กดแชร์ทุกอย่างที่ว่าสำคัญหลายสำหรับบ่าวพิมเด้อพี่น้อง สำหรับช่องนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้ามากดติดตามเพื่อก้าวไปสู่ 4,000 ซับนะทุกคน ยังอีกตื่มบ่เท่าใดก็จะถึง 4,000 ซับแล้ว มื้อนี้ก็รอถ้าติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวพิมก็ต้องขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อพี่น้อง